โรคระบาด ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมันมีอยู่สองเมือง เมืองเวสาลี เมืองไผ่สาลี มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วทั้งนั้น เมืองไผ่สาลีนี่ เมืองเวสาลีนี่นิมนต์พระเจ้าเสด็จ เวสาลีที่อยู่ติดกับเมืองราชคฤห์ ส่วนไผ่สาลี อยู่ติดลงไปทาง สาวัตถี ลงไปทางสาเกต ลงไปทางด้านนู้น กุสินารายณ์นี่ติดขึ้นไปทาง กบิลพัส เมืองที่ผู้เจ้าปรินิพพาน เมืองกุสินารายณ์นี้เคยเป็น กรุงกุสาวดี ในสมัยผู้เจ้ามหาสุทัศนะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระอานนท์เป็นพระ อานนท์ก็เคยเป็น พระเจ้าจักรพรรดิอยู่ที่นี่ ในเมืองไพเมืองไอกุสินารายณ์เนี่ย พันธุละเสนาบดี ก็เกิดอยู่ที่เมืองนี้ เมืองกุสินารายณ์เนี่ย เมืองไผ่สาลี พระสารีบุตรมาจำพรรษา พอออกพรรษาแล้วก็ เดินทางต่อลงไปสาเกตแล้วก็เข้าสาวัตถี ไปเชตวัน พระเจ้าถาม ท่านมหาเสนาบดี ปีนี้ไปจำพรรษาที่ไหนมาสู้ผอม บอกว่าไปอยู่ที่ไผ่สาลี โอ้เป็นยังไงไผ่สาลีว่าฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลมา12 ปีแล้ว โอ้ไม่มีเม็ดฝนแม้แต่หยาดลงมาเม็ดเดียวตลอดพรรษา ไม่ว่าแต่ตลอดพรรษาเลยมา12 ปี ไม่เคยมีเม็ดฝนหยาดลงมาแม้แต่เม็ดเดียว ร้อนระอุ ผู้คนล้มตาย ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังตาย น้ำแห้งขอดไม่มีตามลำห้วยหนองคลองบึง คนก็แตกบ้านแตกเมือง สัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นจำนวนมากเพราะไม่มีน้ำกิน ปล่อยทิ้งเลย ตั้งแต่เจ้าของก็ยังจะเอาตัวไม่รอด จะไปสนใจกับเรื่องสัตว์เลี้ยงเลย เพราะไปถือมงคลที่มันผิด เมืองไผ่สาลีนี่ ไปถือการลักการขโมย เป็นมงคลไปถือการ แย่งเอาลูกเขาผัวเขาเมียเขามาเป็นมงคล ถือมงคลที่มันผิด พอภายหลังมา พระสารีบุตรอยู่จำพรรษาก็เลยแสดงมงคลในสูตร37ข้อ ก็พอมีคนเลื่อมใสศรัทธาบ้าง พอออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรก็ เดินทางต่อไปสาเกตแล้วก็เข้าสาวัตถี ไปเล่าให้ผู้เจ้าฟัง ภายหลังมาผู้เจ้าก็แสดงธรรม ด้วยมงคลสูตรให้พระอานนท์ฟัง เรียนเอามงคลสูตร ทั้ง37ข้อ กับผู้เจ้าพร้อมทั้งบริวาร500บริวารพระอานนท์นี่มี700นะ แต่เวลาเดินทางบางครั้งก็ นำบริวารไปแค่500 6 7อีก200ให้ดูแลผู้เจ้า บริวารพระอานนท์นี้จะเป็นผู้ตัวแทนดูแลพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมด ใน700คนองค์ ทำหน้าที่แทนพระอานนท์ได้หมดทุกองค์ เวลาพระอานนท์อยู่กับพระเจ้านี่จะเดิน ถือประทีปโคมไฟ ให้สว่างไสวมาเดินรอบพระคันธกุฎี คืนละ8หน ตอนที่อยู่เชตวันนี่แหละมั้ง พระมหากัสสปะ ถามว่าท่านอานนท์ เมื่อคืนนี่เราเห็นท่านมาเดินวนเวียนพระคันธกุฎีผู้เจ้าอยู่ตั้ง8หนท่านมาทำอะไร มา มาครั้งแรกมาดูข้าวของ ที่ได้เก็บไปหมดไหม ของที่คนเอามาถวายคนที่เอามาอะไรต่ออะไรต่างๆได้เก็บออกจากพระคันธกุฎีหมดหรือยัง มาข้างหลังนี่มาดูว่ามีสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษมา วนเวียนพระคันธกุฎีไหม ทำไมรู้จักว่าพระอานนท์มา8 หน ก็พระสารีบุตรพระมหากัสสปะก็ต้องไม่นอนเหมือนกันนะมั้ง หรือมีสติพอพระได้ยินเสียงคนเดิน แล้วก็มาดูว่าเป็นใครเดิน คือ ส่วนมากท่านจะอยู่ในสมาธิภาวนาเป็นหลัก จะไม่ค่อยนอน นอนนี้เป็นเวลาที่น้อยมาก การพักผ่อนทางร่างกาย การปล่อยให้จิตมันนิ่ง อันนั้นก็เป็นการพักผ่อนชนิดหนึ่ง หรือปล่อยให้จิตมันตกอยู่ในสมาธิ ที่เป็นอัปปนาสมาธิ หรือตกอยู่ในฌาน ที่เป็นเอกตาจิตเอกตารมณ์ การที่เขาเป็นนักบวชนักพจน์ ที่เขาจะต้องศึกษาที่เขาจะต้องเรียนรู้ อย่างพวกเรานี่แค่จะดึงตัวเองออกจากนิวรธรรม ยังดึงตัวเองออกได้ยากมาก จิตมันติดอยู่ในนิวรธรรม หรือจิตมันติดอยู่ในโลกธรรม ฉะนั้นการฝึกหัดตัวเองจนเป็นนิสัย คำว่านิสัยปัจจโย หรือว่าเหตุปัจจโยเอาเหตุอะไรเป็นอารมณ์ เราเอาเหตุอะไรเป็นอารมณ์ เราอยู่ในเหตุไหนเหตุดีผลดี หรือเหตุชั่ว เราไม่เคยดึงตัวเราออกจากเหตุที่มันไม่ดีเลย เราไปหมกมุ่นอยู่ในแต่เหตุที่มันไม่ดี เสร็จแล้วก็มาบ่นว่าทำสมาธิภาวนาจิตใจไม่สงบ มีแต่ความรุ่มร้อนไปด้วยกองเพลิง มันก็รุ่มร้อนไปด้วยกองเพลิงเพราะตัวเองไม่ดึงตัวเองออกมา ไปหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นพิษเป็นภัยของตัวเอง อารมณ์ไหนที่มันเป็นพิษอารมณ์ที่มันไม่ดีมันเป็นพิษทั้งนั้นเนี่ย เราก็ต้องดึงตัวเราออกมาจาก อารมณ์ที่ไม่ดี เราไปหมกมุ่นอยู่กับมันมาหลายภพหลายชาติแล้วยังไม่พอใจอยู่เหรอ ยังจะต้องไปอยู่กับมันอีก อย่างนิวรธรรมโลกธรรมอย่างนี้เราก็ไปอยู่กับมันมาช้านาน ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้วที่เราไปเอาอารมณ์ที่เป็น นิวรธรรมหรือโลกธรรม ฉะนั้นเราก็ลองดึงมันออกมาจาก สิ่งต่างๆเหล่านั้นดูสิมันจะเป็นยังไง เหมือนกับลูกศรที่มันเสียบเข้าไปที่หน้าอกเรา เราก็เห็นอยู่ว่าลูกศรมันเสียบเข้าไปที่หน้าอก เราจะต้องไปถามหาคนที่มันยิงมาเสียก่อน มึงใช้อะไรยิง พ่อแม่มึงเป็นใคร ปู่ย่าตายายมึงเป็นใครต้องไปถามหาเสียก่อน เมื่อลูกศรมันเสียบเข้ามาที่หน้าอก เราก็ดึงออกหาหยุกหายามาใส่ ไม่ต้องไปสนใจกับว่าพ่อแม่มันเป็นใคร มันมีหน้าที่ที่จะต้องไปถามหาคนที่มันยิงเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปถามหา คนที่มันยิงเรา เรามีหน้าที่ที่จะรักษาแผลที่มันมีอยู่ในอกเรานี่ หัวลูกศรมันขาดติดอยู่ในอกเราเราก็ผ่าออก หาหยุกหายามาใส่ ไปหาหมอมา หมอที่ไหนที่จะมาจัดการกับเรื่องนี้ได้ เราก็น้อมไปจิตไปหา พุทธังสรณังคัจฉามินะ หาพระพุทธหาพระธรรมหาพระสงฆ์ที่จะมา เป็นคู่สำหรับที่จะ ดึงลูกศรอันนี้ออกไป สร้างศรัทธาตัวเองขึ้นมา เพื่อจะรักษาตัวเอง ไม่ได้สร้างศรัทธาขึ้นมา เราจะต้องสร้างศรัทธาตัวเราขึ้นมา คำว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะ พอใจ สันทะวิริยะสกิตตวิมังสา อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็สร้างมันขึ้นมา ให้มันแก่กล้าให้มันเข้มแข็งขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเรา จะมานั่งกัดเล็บอยู่เฉยๆนั่งกัด ฟันอยู่เฉยๆมันไม่ใช่ เราจะต้องศึกษาว่าแนวทางการปฏิบัติในครั้งก่อนๆเขาปฏิบัติกันยังไง มาในสมัยนี้เราจะต้องทำยังไง คำว่าปฏิปทาเราก็ต้องสร้างปฏิปทาของเราขึ้นมา ปฏิปทาไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนกับเรามีอาหารเนี่ยเต็มโต๊ะเต็มวัดเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เราไม่กิน มันก็หิวอยู่งั้น เราจะรอไปกินฮ่องเต้ก็ตายพอดี ก่อนจะเดินไปถึงฮ่องเต้มันตายเสียก่อน ไม่ใช่อาหารในฮ่องเต้มันจะปลิวมาหาปากเราไม่มีหรอก มีอะไรข้างทางนี้เรากินไปก่อน มีแรงแล้วก็ถึงเดินต่อไป มีอะไรเราก็ต้องใช้ไปก่อนกินไปก่อน ทำไปก่อน จิตมันสงบหรือไม่สงบไม่ต้องไปสนใจให้เราทำไว้ก่อนเราสร้างปฏิปทาของเราขึ้นมาก่อน นี่เราจะให้มันสงบมีแต่มาอยาก เหมือนกับเราหิวข้าวเราก็มานั่งอยากอยากอยากอยู่นั้น มันจะอิ่มเราไม่กินของมันมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ของมันมีอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน เราจะต้องรู้จักวิธีการคิด ถ้าหากเรารู้จักวิธีการคิดแล้วมันไม่มีปัญหาในโลกนี้ไม่มีปัญหาเลย ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าประกาศก้องกังวานอยู่ทั่วโลกดินแดน ไม่มีปัญหาเลย ไม่ว่า ด้านสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานหรือการเพ่ง มีอยู่แล้วทั้งหมด เราเข้าไปเรียนรู้ที ไม่ใช่เรามานั่งกัดเล็บอยู่เฉยๆมานั่งกัดฟันของเราอยู่เฉยๆเราเรียนรู้ยังไงคำว่าสมถะเป็นยังไง คำว่าวิปัสสนาเป็นยังไงคำว่าฌานเป็นยังไง คำว่าสมถะ คือการทำจิตให้สงบ ด้วยอุบายด้วยวิธีการที่บริกรรมภาวนานะ เราจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ในการบริกรรมคือเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง ที่พิงของใจที่พึ่งของใจ มันต้องมีที่พึ่งของใจ ที่ว่านะทิเมสรนังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี มีแต่พุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรนังวรังนะ มีแต่ผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นที่พึ่งของเราอันประเสริฐ มันจริงไหมล่ะในหัวใจของเรา ถ้าเราลำลึกลงไปถึงผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่มีปิติยินดีไหม หรือพอลำลึกลงไปมีแต่ความเหี่ยวแห้ง หรือลำลึกไม่ได้เลย มีแต่ความเหี่ยวความแห้ง จิตใจเหี่ยวแห้ง มีแต่ไฟมันลุกอยู่ ไฟของความโลภไฟของความโกรธไฟของความหลงอะไรไฟต่างๆมันลุกอยู่ในหัวใจของเรา ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเราไม่ต้องไปฟังอะไรมาก เราไม่ต้องไปเรียนอะไรมากเรียนสมถะเรียนวิปัสสนาเรียนฌานนี่ก็พอแล้ว คำว่าฌานหมายถึงว่าอะไรบ้าง ฌานคือวิตก วิตกก็คือถามดูนี่คืออะไรนี่กระโถน อันนั้นเรียกว่าวิจาร พอเรารู้ ก็ จากวิตกก็เป็นวิจาร จากวิจารก็เป็นปีติ จากปีติก็เป็นความสุขจากความสุขก็เป็นความเป็นหนึ่งของจิต จิตก็สบาย อันนี้เรียกว่าปฐมฌาน เอาดุติยฌาน มีวิจาร ปิติสุขเอกตา เอาปัญจมฌานตติยฌาน มีสุขมีเอกตาอุเบกขานั่น ปัญจมฌานเอกตากับอุเบกขา ที่เรียกว่ารูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินกัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธนั่น มันเป็นยังไงอาการคำว่าอากินจัญญายตนะเป็นยังไง อากาสานัญจายตนะเป็นยังไง มองไปที่ไหนก็ตามมีแต่อากาศว่างเปล่าไปหมดไม่มี ต้นไม้ภูเขาเราก็ไม่มีมีแต่อากาศเป็นอากาศด้วยกันทั้งหมด ถึงได้เรียกว่าอากาสานัญจายตนะ ข้าม อากาสานัญจายตนะไปก็เป็นวิญญาณจายตนะ มองไปที่ไหนก็ตามในโลกในแผ่นดินนี้มีแต่วิญญาณ เต็มโลกเต็มแผ่นดิน เหมือนกับข้าวสารที่ยัดอยู่ในถุง ในกระสอบนั่น วิญญาณเต็มโลกเต็มแผ่นดิน มีช่องว่างก็ช่องว่างแบบเม็ดข้าวสารนั่น ได้ขยับตัวได้แค่นั้นแหละมีแต่วิญญาณอยู่เต็ม อากินจัญญายตนะไม่มีประมาณ เนวสัญญานาสัญญายตนะจะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ข้ามเข้าไปสัญญาเวทยิตนิโรธ นั่นแหละดับสัญญากับเวทนาโดยประการทั้งปวง อยู่ตามเจตนา เราจะพักจิตอยู่ที่นั่นระยะหนึ่ง ก็เหมือนกันกับเราทำสมาธิเมื่อจิตเป็นอัปปนาสมาธินั่น เราก็พักจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ถอยออกมาตามลำดับจนกระทั่งว่ามาเป็นปกติจิต แล้วก็เข้าไปใหม่ ทำสมาธิครั้งหนึ่งจิตสงบ 2-3 ครั้ง อย่างทุกวันนี้ ทำสมาธิทั้งปีทั้งชาติ อยู่กับคำบริกรรมสัก1 นาทีนี่มีบ้างไหม หรือไปอยู่กับ ความโลภความโกรธความหลง เมื่อเช้านี้มีคนมาตอนที่เราไปดูอยู่ที่ท่อน้ำ มีคนมาถาม มาดู แล้วก็บอกว่าความโลภนี่แหละเป็นแห่งของความชิบหาย ถมเอาห้วยหนองคลองบึงมึงก็เอากูก็เอามันก็ชิบหาย ตอนน้ำท่วมมาก่อนจะรู้จัก พาคนงานไปทำ ท่อน้ำมันก็เลยยุบลง สงสัยจะต้องเอาไอ้นั้นออก เอาแป๊บมันไปสอดแป๊บเข้าไปในท่อ แทนที่มันจะเจาะให้ลอดไปอย่างที่เราทำกันนี่มันเอาแป๊บลงไปไว้ในท่อ เหมือนนี้พอขยะมาก็ไปติดอยู่ในท่อแป๊บนั่นเนี่ย ความคิดของเทศบาลทำ แทนที่ท่อมันเป็นท่อน้ำไม่ใช่เอาแป๊บลงไปขวางไว้ พอแป๊บไปขวางไว้พอขยะมามันก็มาติดอยู่ท่อเนี่ยติดอยู่แป๊บ <coughs> มีอะไรอยู่ที่คอ